ผ้าบังสุกุลชุดไตรเปิดค่ะโดย นางสุภาพรสลับศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยโสธรเขตหนึ่งค่ะเป็น ผู้แทนในการ ทอดผ้าบังสุกุลชุดไตรเปิดค่ะโอกาสนี้เรียนเชิญค่ะ กราบอาราธนานิมนต์พระครูบวรธรรมสมาจารย์เจ้าคณะอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรค่ะ เป็นผู้พิจารณาชักผ้าบังสุกุลชุดไตรเปิดกราบนิมนต์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ ขอบคุณ ท่านสสยโสธรเขตหนึ่งค่ะนางสุภาพรสลับศรีค่ะเป็น ประธานในช่วงชุดของไตรเปิดค่ะ ลำดับต่อไปนายเรวัตมีชัยกำนันตำบลไทรมูลนายประสิทธิ์ทุมเสนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลไทรมูลนายสุรศักดิ์คำทองสมาชิกสภาเทศบาลตำบลไทรมูลและคุณแม่กัญญพรพรจิระเวชร้านกิมฮะยโสธรทั้งหมดสี่ท่านเรียนเชิญค่ะ โอกาสนี้กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ต้อมอุชุจาโร วัดป่าสโน พระครูกันตะธรรมคุณวัดป่าศรีบัวทองพระอดิศักดิ์อนาวิโล วัดป่าบ้านค้อและพระอาจารย์ปัญญาศรีลักษาโร วัดป่าบ้านบ่า ทั้งหมดสี่รูปเป็นองค์พิจารณา ผ้าบางสุกุลเจ้าค่ะ
นิมนต์ครับผม นิมนต์ครับผม ขอแจ้งทราบถ้าได้ยินชื่อคือลุกเลยนะลุกเลยแล้วก็เคลื่อนเข้ามาในพื้นที่เลย นะเราจะได้ไม่ช้านะ
พระอาจารย์ต้อมอุชุจาโรพระครูกันตะธรรมคุณพระอดิศรอนาวิโล และพระอาจารย์ปัญญาศรีละสาโร
คนรถเข้าไป ช่วย ถือผ้าให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วย
ลำดับต่อไปเป็นชุดที่สองค่ะ เรียนเชิญคุณณประภัสเดชธัญนนท์จากกรุงเทพมหานคร คุณจุฑารัตน์อาจิต อาจิตนุภาพจากหัดใหญ่ค่ะ คุณมนเทียนลับเสถียรตลาดไทยกรุงเทพ และคุณพิมพ์สิริรัตนโสภาจากไซมูลสี่ท่านเรียนเชิญค่ะ คุณโสภาไซมูลค่ะ ทั้งหมดสี่ท่านเรียนเชิญค่ะ กราบนิมนต์พระอาจารย์สุเมธกุศลจิตโตจากวัดป่าบ้านบากค่ะ พระเกษมปภาโสวัดป่าบ้านบาก หลวงตารุ้งธิระยาโนวัดหนองสองห้อง และพระอาจารย์กมลกันตะธรรมโม วัดป่าภูเขาน้อย กราบนิมนต์ทั้งสี่รูปเป็นผู้เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ ชุดที่สามค่ะ คุณสมเจตคเนแสน ครูชำนาญการ คุณยุพินวงละคร ข้าราชการจากอำเภอเสลภูมิ คุณณชมนสิริรัตนพันธ์ กรุงเทพมหานคร และคุณศรีสมร อารมณ์เกลี้ยววรธรรมประดิษฐ์ วัดภูผาขาว พระสมพงษ์ถาวรธรรมโม วัดดานมุทิตา และเจ้าอธิการพงศพร ปุญญธรรมโม วัดป่าศิลาภรณ์ ทั้งสี่รูปเป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ รธรรมโม เจ้าอธิการพงศพร ปุณณธรรมโม สี่รูปนิมนต์เจ้าค่ะ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังวูปาสโมสุโข
ที่สี่เรียนเชิญคุณหอมหวนอินศักดิ์ คุณศิลปเดชสวนเสน่ห์ คุณแม่ละมุน สาสิงห์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดทุ่งแต้ยโสธรและก็คุณพ่อสุรพลทองโสมอดีตผู้ใหญ่ ชุดต่อไปเป็นชุดไตรรอง เป็นชุดสุดท้ายนะคะจังหวัดยโสธร นางปริสาวงศรีวงศรีแก้วค่ะปลัดอำเภอทรายมูลและนางสาวสุภลักษณ์นามมั่นปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอทรายมูลทั้งสี่ท่านเรียนเชิญค่ะ ร้อยตำรวจเอกทองเหมาะพึ่งแย้มที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลทรายมูลนายเลิศศักดิ์มูลสารที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร นางปริสาวงศรีแก้วปลัดอำเภอทรายมูลและนางสาวสุภลักษณ์นามมั่นปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอทรายมูลสี่ท่านเรียนเชิญค่ะ กราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์เบบี้อาภาทโรวัดป่าพุทธนิกายพระอาจารย์โอเค ประภากโรวัดป่าบ้านตาด พระครูวิบูลย์ปัญญาคมวัดป่าเวียงคำและพระประเทืองเตชะวโร วัดภูหมากพริก กราบนิมนต์ทั้งสี่รูปเป็น องค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ ลูกศิษย์ ญาติธรรม ทั้งหมด ห้าชุดนะคะครบแล้วค่ะครบแล้วนะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยค่ะ